มาดูงานครบรอบ 8 ปีตลาดศิริการที่จังหวัดจันทบุรีครับทางตลาดศิริการเนี่ยจัดกิจกรรมคืนกำไรสู่สังคมเนื่องในโอกาสครบรอบ 8 ปีของการเปิดตลาดก็ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายทางสังคมให้กับทุกกลุ่มวัย ที่บริเวณตลาดศิริการตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีพลตำรวจโทจรัญจิตเจือจุนได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานครบรอบ 8 ปีตลาดศิริการ โดยมีคุณณัฐการยืนยงครับเจ้าของตลาดศิริการพร้อมด้วยครอบครัวภาคีเครือข่ายนักเรียนนักศึกษาและประชาชนมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นจำนวนมากครับ คุณณัฐการยืนยงเจ้าของตลาดศิริการเนี่ยบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ 8 แล้วครับครบรอบการเปิดตลาดศิริการก็เลยอยากจะแบ่งปันคืนกำไรสู่สังคมให้ทุกกลุ่มทุกวัยครับเพราะธุรกิจที่ดำเนินมาได้กระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็เพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าประชาชนทุกกลุ่มวัยเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญครับที่สนับสนุนให้ ตลาดเนี่ยเติบโตมาทุกวันนี้ครับก็อยากที่จะตอบแทน กลับคืนไปบ้างโดยภายในงานก็มีการแจกของรางวัลต่างๆมากมายครับกว่า 500 รางวัลรวมทั้งข้าวสารอีก 400 กว่าถุงครับก็มีประชาชนนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ทุกกลุ่มวัยครับมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้มีการจับฉลากแจกของรางวัล มากมายทีเดียวนอกจากนี้ภายในงานก็มีการแจกจ่ายอาหารด้วยนะครับทั้งของหวานของคาวให้กับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมรับประทานฟรีครับ
เปิดมาทั้งหมด 8 ปีนะคะ ก็วันนี้ค่ะกำลังจะก้าวไปสู่ปีที่ 9 เราก็เลยอยากตอบแทนลูกค้าที่หมุนเวียนมาใช้บริการที่ตลาดเราทางเซเว่นทั้ง DIY แล้วก็ตัวตลาดนะคะ ก็ ตั้งใจไปว่าแม่ค้าทุกคนเนี่ยก็ร่วมกันทำอาหาร วันนี้ตั้งใจทำที่ดีที่สุดเลย ตั้งใจมาให้ คนจันทร์นะคะได้เข้ามาชิมอาหารของตลาดเราฟรี แล้วเราอ่ะก็มีการจัดของขวัญ ก็จัดไปทั้งหมด 500 ชิ้นนะคะ ดีใจดีใจที่ว่าวันนี้ฝนตก แต่คนก็ยังแบบว่า มาที่ตลาดเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารเราหลากหลายมากค่ะ แล้วก็แม่ค้าเราค่ะ เป็นตลาดแห่งรอยยิ้มค่ะ ยิ้มไม่หยุดเลยค่ะ ยิ้มทั้งตั้งแต่เริ่มงานยันจบงานเลยค่ะ
รอสักครู่นะฮะ
สะอาดมาก
ก่อนจะถึง
แล้วก็แม่ค้าก็ตั้งใจทำทุกวันทุกวันอยากให้ลูกค้าประทับใจทุกวันทุกวัน ยังไงก็เชิญชวนมาเที่ยวตลาดศิริการนะคะ
ทางด้านของนักเรียนนักศึกษาครับที่ชอบไปเดินเที่ยวตลาดศิริการแห่งนี้ก็บอกว่าแหมตัวเองกับเพื่อนๆครับก็จะรวมกลุ่มกันมาเป็นประจำทุกวันเพราะมีของกินแล้วก็อาหารที่หลากหลายที่สำคัญเนี่ยแหมรสชาติอร่อยแล้วก็มีคุณภาพด้วยครับรวมไปถึงราคาที่ ขายอยู่ในตลาดเนี่ยไม่แพงครับก็ทำให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าถึงได้ง่ายโดยราคาอาหารในตลาดเนี่ยมีตั้งแต่หลักสิบไปกระทั่งหลักร้อยก็แล้วแต่อาหารว่าทำมาจากวัตถุดิบชนิดไหนนะครับส่วนการจัดกิจกรรมครบรอบ 8 ปีตลาดศิริการเจ้าของตลาดเนี่ยบอกแหมดีใจนะครับแล้วก็นักเรียนนักศึกษาก็บอกดีใจเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณไปยังเจ้าของตลาดด้วยที่แบ่งปันสิ่งดีๆและคืนกำไรสู่สังคมแบบนี้แล้วก็ยังเชิญชวนผู้ที่ยังไม่เคยไปสัมผัสไม่เคยไปเลือกซื้อสินค้าในตลาดศิริการนะครับให้ลองไปเที่ยวตลาดแห่งนี้ดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวัง
แบบว่าราคามันถูกแล้วก็เหมือนแบบว่าคนอื่นก็จับต้องได้ค่ะแล้วก็มีญาติมาขายของอยู่ที่นี่แล้วบ้านก็อยู่ใกล้ๆอยู่แถวๆวัดโค้งค่ะก็เลยมา
หนูอยู่นอกเมืองค่ะ แต่ว่าที่ชอบมาเพราะว่าแบบของขายมันเยอะแล้วก็มันมีหลากหลายเลยชอบมาถึงแม้ว่าแบบปกติตลาดอื่นมันก็จะมีแต่แบบก็ตรงนี้แบบราคามันก็ถึงแล้วเราก็แบบมันเดินดูได้ทั่ว
มันก็อร่อยดีค่ะแล้วก็แบบว่าแล้วก็สะอาดด้วยค่ะแล้วหนูก็ชอบกินของอยู่นี่อยู่แล้วก็เลยมา
ดีเหมือนกันค่ะ มันแบบรู้สึกว่าเออเราก็มาให้เงินกับเขาเยอะแล้วเขาก็ให้เราบ้างมันก็เป็นความรู้สึกที่โอเคดีค่ะ ทุกคนก็สามารถใจจอยแบบว่า คนที่บางคนที่ไม่เคยรู้จักตลาดนี้ก็ได้รู้จักเพราะว่าเขาแจกของอะไรเงี้ย หนูว่าครบนะคะ หนูไม่คิดตอนแรกหนูคิดไม่คิดว่ามันจะมีของดองค่ะ ที่เป็นพวกแบบว่าแซลมอนกับกุ้ง แต่พอมาก็อ๋อมันมีเพิ่มขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็มากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าของกินก็เยอะคนจันทร์ก็น่ารักค่ะ แล้วก็แบบทุกคน friendly ยิ้มแย้มค่ะมาได้มาลองชิมมาลองของแปลกอะไรแบบเนี้ยค่ะ